หัวข้อยืนหนึ่งเรื่องความประหยัดเงินไม่ออกจากกระเป๋านานสุดกี่วันครับ นุ้ย
ฮะ
เป็นคนประหยัดไหม
ประหยัดนะ
ของนุ้ยสุดๆคือขนาดไหน
เอาข้าวกล่องกลับบ้านออกกองปุ๊บมีข้าวกล่องแล้วพี่ขอข้าวกล่องเลยนะ ก็เอาข้าวกล่องกลับมากินบ้าน
อ๋อเพื่อจะได้ประหยัด
มันก็หนึ่งประหยัดด้วยสองคือเราเป็นคนที่แบบไม่อยากจะออกเดินไปหาซื้อข้าวกินแล้วก็เอาข้าวกล่องแล้วกิน
อันนี้น่าจะขี้เกียจไม่ใช่ประหยัด
อ๋อเหรอฮะเพิ่งรู้
ใช่ ก้าวล่ะเป็นอย่างนั้นไหม
คือผมก็เป็นคนไม่ค่อยใช้เงินครับจริงๆแล้วคือถ้าไม่ได้มีอะไรที่อยากได้เป็นครั้งเป็นคราวอะไรเงี้ยไม่ได้แบบติดว่าต้องใช้ตลอด แต่ว่าก็เหมือนกันเรื่องกินก็ไม่ได้ห่วงอะไรอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาไปกับคนอื่นเราที่เราดูแลเขาได้เราก็อยากดูแลอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อาจจะมีเรื่องแบบที่เราจะได้ประหยัดหน่อยคือเวลาออกกองถ่ายบางกองนี่เขามารับเราด้วยแล้วเราไปเราก็กินข้าวที่กองอีกก็เลย
ก็ไม่ต้องเสียตังค์อะไร
ทำ ใช่ก็ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นแหละครับที่ประหยัดแล้วได้ตังค์
แต่ออฟจะประหยัดแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องครับ เช่น ค่าที่จอดรถ สมมุติไปห้างเงี้ยครับ ยังไงก็ต้องหาปั๊มให้ได้เพื่อไม่ให้จ่าย 30 บาทอะไรเงี้ย
อ๋อ
หรือถ้าฟรี7ชั่วโมง6ชั่วโมง59คุณวิ่ง
ใช่ผมอะจะพยายามยังไงก็ได้ไม่ต้องจ่ายค่าที่จอดรถอะเป็นโรค
โอ้โหสุดยอด
มีอะไรอีกที่แบบไม่มีทางได้เงินของออฟ
พวกน้ำใน ร้านอาหารอะไรเงี้ยครับจะกินกินกินเสร็จแล้วไปซื้อน้ำในซุปเปอร์กิน
อ้าว
ก็ประหยัดอะครับมัน6 บาทเองน้ำขวดหนึ่งแต่ถ้าน้ำในร้าน
เออ พอร้านในร้านอาหาร
แล้วเวลา
อาหาร
ก็
มันร้านในร้านอาหารเวลาเรามันจุกอกอะเวลาเราจุกอกอย่างเงี้ย
ก็ทุบเอา
ออฟจุมพลครับ
ครับผมเฮ้ยได้ลุกแล้วเว้ยขอบคุณครับ
ขอดูกระเป๋าตังค์ของนักสืบกันหน่อยครับอ้าวเอากระเป๋าตังค์ขึ้นมาดูครับก้าวฮะขอดูหน่อย
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบัตรเครดิตนะครับผม
เครดิต
ครับผมครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีครับพี่
ไม่มีนะ
ครับผม
แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
ครับ นี่ฮะอันนี้
เดี๋ยว
ก็จะเป็น
ทำไมเงินของเขากับเงินของเรามันคนละเหมือนไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
เงินเขาเป็นยังไงฮะ
นี่เงินเขาเป็นไงเนี่ย
อันนี้ไม่มีเงินครับเป็นใบเสร็จเพราะว่าเงินเนี่ย ใช้จ่ายไปเยอะมาก
อ๋อ
ก็เลยได้มาใบเสร็จเต็มเลยเห็นไหมครับ
แล้วเก็บไว้ทำไม
นั่นน่ะสิครับผมเก็บใบเสร็จไว้ทำไมตั้งเยอะตั้งแยะไหนอีกบ้าเอ้ย
แป๊บนึงนะ
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
แป๊บนึงอะไรครับเนี่ย เป็นไงฮะขอดูหน่อย
นี่ครับมีเงินนิดหน่อยครับ
เอ้ยมีเงินนะมีเงินนะคุณมีเงินนะ
กล้องเห็นไหมฮะ มีนะเอ้ยมีอยู่
นิดหน่อย
เงินคุณเยอะนะนั่นน่ะ
อ๋อทำไมพกขนาดนั้นน่ะ
ใช่
เฮ้ย
อันนี้แบงค์ใหม่ครับเขาบอกว่ามีติดกระเป๋าตังค์ไว้จะทำให้เราโชคดี
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
แล้วเขาบอกให้วางคว่ำหันหน้าออกเงี้ยแล้วก็ใส่เข้าไปใช่ป่ะ
เออใช่ใช่
เหรอ
เงินจะไม่ออกต้องเอาเงินกลับหัวลง
ใช่ ต้องเอากลับหัวลง
จริงเหรอ
เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากให้แฟนไปจากเราเราต้องจับเขากลับหัวไหมฮะ
ใช่ครับ
ก้าวจิรา
และนี่คือ
นี่และนี่คือก้าวจิรายุครับ
ยุ
สนุกจริงเว้ย
เป๋าตังผมจะ
มีบัตรประชาชนมีใบขับขี่มีบัตรดูหนังแค่นั้นเลยแล้วเวลาจ่ายก็โอนเอา
เอาแล้วเวลาสมมุติเราจะซื้อส้มตำไก่ย่างอะไรเงี้ย
ก็จะมีพี่ผู้จัดการจะสำรองจ่ายก่อนหรือโอนให้พี่เขาอีกทีนึง
ใครจะปล้นไม่ต้องปล้นลำไยปล้นผู้จัดการเขา
ดีกว่า
ดีกว่าเงินเพราะอยู่ที่ผู้จัดการเลย
ใช่ค่ะว่าเงินหนูจะไม่พกเงินสดเลย
เอาละอ่ะเดี๋ยวมาดูดีเจนุ้ยดีกว่า
ฮะนี่ฮะ
อะไรนุ้ย
กระเป๋าตังค์ด้วยเองพี่
จริงปะเนี่ย
ทำตลกอีกแล้ว
จริง เรื่องจริง
ทำตลกอีกแล้วเอาดีๆ
ปกติไม่พกเงินสด
แล้วนี่คืออะไร
จะเอาเงินใส่ซองเอาไว้
อันนี้คือกระเป๋าตังค์เหรอ
ใช่
เอ้า
ถ้าเป็นเงินนะถ้าเป็นเงินเนี่ยก็จะใส่ซองอย่างนี้เอาไว้
แต่กระเป๋าตังค์คุณมีไหม
เคยมีกระเป๋าตังค์ที่เอาไว้แบบล่องใส่เงินอะไรเงี้ยไม่ชอบ
ไม่ชอบเพราะ
ไม่รู้มันใหญ่มันเกะกะพี่มันเถอะทะความเชื่อก็คือนุ้ยจะไม่พกเงินเลยงดพกเงินสดเพราะไม่ได้อยากใช้เงินก็เลยจะพกแค่บัตรเครดิต แต่พกบัตรเครดิตอะใช้เยอะกว่าเอาเงินสดไปอีก
มันเพลินเลือกใครครับ
พี่นุ้ยครับ
โอ้โห
คุณต้องการอะไรฮะคุณก้าว
คืออะไรนั่นคือตัวอะไร
อันนี้ นอนเนนะครับใช้แทนนอนหนูยอหญิงใช้แทนยอยักษ์ครับพี่ ครับพี่นุ้ย
มาที่น้องออฟครับ
ครับ9ครับ
เลือก9
ใช่เพราะว่าผมว่าช่วงถ่ายละครเขาอ่ะมันคงอาจจะเป็นการถ่ายละครติดกันเคยมี7วันติดไหม
เคย
แล้วผมว่า7วันนั้นเขาไม่ได้น่าใช้เงินแน่
ลำไยค่ะ
ตัวเองเลย
ค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าพี่ๆทั้ง3อ่ะน่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีเงินออกจากกระเป๋าเลยเพราะว่าต้องขับรถไปต้องเติมน้ำมันอย่างเดียวค่าทางด่วนต้องมีอะไรเงี้ยแล้วการกินกาแฟตอนเช้าก็ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีเรื่องให้ตังออกจากกระเป๋าอยู่แล้วไม่ว่าจะกี่บาทก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่สำหรับหนูอ่ะหนูมีวันที่มันไม่ออกจากกระเป๋าจริงๆอะค่ะหนูก็เลยตอบตัวเอง
สุดท้ายครับพี่นุ้ยฮะ
เลือกก้าวอีกแล้ว คือมีความรู้สึกว่าเหมือนที่ก้าวพูดเลยอะถ้ามันอยู่กองบ่อยๆอยู่กองเยอะๆมันแทบจะไม่ใช้เงินเลยนะ แล้วถ้ายิ่งก้าวมีแบบว่ามีคนมารถตู้มารับไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งไม่ได้ใช้เงินใหญ่เลยสมมติว่า
แต่พอลำไยเขาเล่าแล้วอะ
ก็เขาไม่ได้ให้แปรงลบกระดานมานี่ฮะ
มันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว
ตั้งแต่ถ่ายมาเห็นให้มาข้อแรกข้อเดียวอะหลังจากนั้นก็ยึดแปรงลบกระดานไปอะ
ถ้าเปลี่ยนได้จะเปลี่ยนไหม
ก็อยากเปลี่ยน
เปลี่ยนได้นะอ่ะให้เปลี่ยนพี่ให้เปลี่ยน
รอแป๊บนึงฮะ
อุ้ยเก่งอ่ะพี่นุ้ยเก่ง
นี่ฮะ
ลำไยนะครับอ้าวมาดู
พี่ซีครับเปลี่ยนด้วยครับ
ไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้
สวัสดีครับผม
เลือกไป
ใช่แหละ
ใช่ไหม
คำตอบนะครับ ว่า ผิดนะครับ
ไม่ใช่
ลำไยนะฮะน้องลำไยขาเอาลงมาเลย
พี่ฮะหรือเปลี่ยนทำไมฮะเนี่ย เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ตอบใคร
9
ตอนแรกตอบ9
ใช่
อ้าวแต่ได้เขียนว่า
ลำไย
ทำไมอ่ะ
เขามั่นใจ
เดี๋ยวถามลำไยดีกว่า
ค่ะ
นานที่สุดของหนูกี่วันคะ
วันเดียวค่ะ
โอ้โห แล้วไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
ยืนหนึ่งเรื่องความประหยัดและเงินไม่ออกจากกระเป๋านานที่สุดนะฮะสองท่านด้วยกันน้องก้าวและน้องออฟนะครับ